ออกย่างพี่น้อง บ่ได้ออกย่างเพิ่นว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าซั่นแม่งบาดนี่ คือพาหมู่พาพวกมาหลายแท้ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบสิบห้าสิบหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่มื้อนี้มาสิบห้า มื้อเช้านี่ก็มาอีกสี่ โอ้โธ่ พวกเจ้าสิบ่หาอยู่หากินเลยบ่ข้อยสิเอาเงินไสมาซื้อขนมปังให้พวกเจ้าคักแท้ เอาจั่งใด ฮึเอาจั่งใด สิให้อยู่บ่เลขหั่นฮึให้บ่เลขหั่นอยากกินติเอาซั่นเอาเอา
จักอันนี้นะ แต่ว่าเขาก็ซ้อมไว้เนาะ เพราะว่าเขาเปิด โอ้เสียงหันแม่นเขาใส่ได้เนาะไฟใด ไฟใดมันบ่ค่อยแห้ง มันบ่พอเนาะ อ่าจากฮอนด้าอีกเนาะ
ขนมซองถุงใหญ่พี่น้อง
ข้าวอันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะ จากไว้กับปลา ถุงยาง นี่อันนี้แม่นน้ำเต้าเนาะ เขาจะเก็บน้ำเต้านี่ครอบครัวละหนึ่งปุก ปุกเท่านี้แหละนี่ มี เขียดมีปลาแห้ง แล้วก็มีพวกข้าวสารอิหยังเขาจะเก็บแต่ละครอบครัวเนาะ พี่น้องเอ้ย ซีนหมูเขาจะต้มเนาะ ดังฟด ตอนนี้เขาก็กำลังสีดังฟืนดังไฟเนาะ เพื่อให้เขา แบะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเฮ็ดพิธี แต่ละครอบครัวก็จะเอาแนว เข้า อันนี้เนาะ มากองไว้บนนี้แหละ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยเนาะก็จะเอา พวงเข้าแต่ละครอบครัวเนาะมาวางไว้อยู่นี่แหละบอนเดียว แม้แต่ อ่าเจ้ากกเจ้าเราเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดพิธีเนาะ แก่ฮีตแก่คองประจำมา บ้านหรือว่าประจำปีนี้เนาะ แต่ว่าทีมงานซ้อมอ่า จากฮอนด้ นี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ แต่เขาจะแกะฮีตแกะคองให้ก่อนเนาะ
อิ่มแอ่งแป้งเพิ่นหั่น